หรือฆาตกรรมโดยทารุณกรรมเนี่ย ก็ฟ้องฟ้องแปดเก้าไปเลย ยังไงไอ้ประมาททำให้เสียถึงแก่ความตายอ่ะ ก็ฟ้องได้ควบกันไปเลย นี่ผมยินดีนะให้คำแนะนำ ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับ ที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศ แน่นอนครับเรื่องนี้หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ บอกว่ากรณีการเสียชีวิต โดยผิดธรรมชาติของน้องแตงโม ดาราชื่อดังนะครับหลายคนก็บอกว่าเป็นอุบัติเหตุหลายคนก็บอกว่าเป็นฆาตกรรมอำพราง หรือเป็นกรณีที่มีการทำให้ถึงแก่ความตาย และก็ มีการ ปิดบังอำพรางศพนะครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนั้น ก็ขึ้นอยู่กับการสอบสวน และการสืบสวนของเจ้าพนักงานตำรวจ แน่นอนครับประจักษ์พยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ที่สามารถบอกได้ชัดเจนว่า ก่อนที่น้องแตงโมจะเสียชีวิตมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ก็คือคนที่อยู่ในเรือ ที่โดยสารเรือ เบื้องต้นนะครับตำรวจก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคนขับเรือ ซึ่งเป็นผู้ควบคุมกำกับดูแลเรือ ว่าประมาท เป็นเหตุทำให้ คุณแตงโมถึงแก่ความตาย หลายคนบอกว่าจะเป็นฆาตกรรมหรือว่าเป็นอุบัติเหตุนั้นมันต้องดูจากจุดไหน ประการสำคัญนะครับพี่น้องประชาชนครับ ถ้าหากว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น เป็นกรณีที่เป็นเรื่องร้ายแรง สิ่งแรกคือคนที่กระทำนั้น จะต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจถึงการกระทำของตนเอง บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นมีคนตกเรือ ตกจุดไหนยังไงต้องมีการถ่ายภาพมีการถ่าย ภาพเคลื่อนไหวหรือวิดีโอไว้ ว่าจุดตกเรือตกตรงไหนเพื่ออะไรครับเพื่อให้เกิดความชี้ชัดได้ว่าจุดที่มีการตกหรือมีการหล่นจากเรือนั้นอยู่บริเวณไหนจุดไหน คือการแสดงความบริสุทธิ์ใจของผู้อยู่ในเหตุการณ์ ในฐานะเป็นพยานในฐานะเป็นผู้กระทำ อันก่อให้เกิดการเสียชีวิตของคุณแตงโม ประเด็นแรกนะครับและประเด็นต่อมา ถ้าหากสมมุติว่า ห้าคนดังกล่าวนั้นไม่ให้ความร่วมมือ ไม่ให้เบาะแสที่ชัดเจน นะฮะปกปิดหรือซ่อนเร้น เรื่องข้อเท็จจริงต่างๆโดยไม่เป็นไปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ก็อาจจากการ กรณีที่นำหลักนิติวิทยาศาสตร์ มาใช้ในการสืบสวน แน่นอนครับผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ให้ดูที่ศพ ศพนี้จะบอกได้เลยว่าการเสียชีวิตของน้องแตงโมนั้นเกิดจากสาเหตุอะไร ส่วนที่หลายคนบอกว่า มีการตกน้ำและก็ไปโดนใบพัดเรือ นะแล้วก็ทำให้มีเกิดบาดแผล แน่นอนครับ อย่าลืมว่าถ้าหากว่ามีการตกน้ำและ ร่างกายของน้องแตงโมเนี่ยโดนใบพัดเรือหรือว่า คมมีดอะไรที่อยู่ใต้ท้ายเรือนี่กรีดเนี่ย แน่นอนครับ เลือดมันต้องกระจายแน่นอน นะครับ แต่การสำคัญบาดแผลมันก็จะเป็นลักษณะได้ชัดเจนเลยว่าเป็นของมีคมชนิดไหนทำให้เกิดบาดแผล และประการสำคัญที่สุดนะครับศพนั้นจะบอกได้เลยว่าการขาดหายใจเนี่ยนะเบื้องต้นเนี่ย ทางสตชนะครับ นายแพทย์ผ่าพิสูจน์แล้วบอกว่าเกิดจากการขาดหายใจแน่นอนครับการขาดหายใจนั้นมาจากอะไร อาจจะเป็นกรณีที่ร่างกายถูกรัดคอให้ตายไหม หรือ กรณีสำลักน้ำให้ตาย คือร่างกายของคนเรานะครับมันมีสรีระและก็มีการหมุนเวียนของเลือด จะเบ่งบอกได้ว่าเลือด ตกค้างและบาดแผลต่างๆเนี่ย มันเกิดจากอะไร วันนี้ผมบอกว่าสิ่งที่ผมได้รู้และสิ่งที่ผมได้เห็นนั้นผมไม่เชื่อเป็นอุบัติเหตุ ตั้งแต่แรกครับ ถ้าหลายคนกลับไปย้อนดู โพสต์ของผม ก็จะรู้เลยว่าผมโพสต์วันที่ยี่สิบห้า ผมว่ามันมีการอำพราง อำพรางเรื่องที่เกิดขึ้น ปกปิดข้อเท็จจริงเรื่องที่เกิดขึ้น ไม่ให้การแบบตรงไปตรงมา แน่นอนครับคนเมาเหล้าเนี่ย ถ้าหากคุณปล่อยให้ส่างแล้วมาตรวจแอลกอฮอล์เนี่ยไม่เจอหรอกครับ ถ้าหากว่าจะตรวจเนี่ยมันต้องตรวจทันทีทันใด มันเกิดจากการละหลวมของเจ้าพนักงาน คนตกเรือเนี่ย คือเป็นกรณีตายผิดธรรมชาตินะครับ เจ้าพนักงานต้องดำเนินการ ควบคุมคนควบคุมเรือทันทีเลย ตรวจหาสารเสพติด นะมีแอลกอฮอล์ในเลือดไหม ในร่างกายไหมทุกคนอยู่ใน เรือนั้นถูกสันนิษฐานว่า เป็นบุคคลที่ร่วมทำให้ผู้เสียชีวิต ในขณะเกิดเหตุก็คือคุณแตงโม แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามกลไกและหลักการ แห่งกฎหมายในการที่จะ ดำเนินการจับกุม ดำเนินการสืบสวนและสอบสวน บุคคลที่เกี่ยวข้อง ปล่อยเวลาให้เนิ่นนาน นะฮะอย่าลืมว่าถ้าดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเนี่ยครับ และอีกสองวันค่อยมาตรวจหาสารเสพติดแอลกอฮอล์พวกนี้มันไม่เจอแล้วครับ มันส่างหมดแล้วไปเลือดหมดแล้ว ประการสำคัญสิ่งที่เกิดขึ้น เรือคือตัวจักรสำคัญในคดีนี้ส่วนหนึ่ง ในกรณีเกิดเหตุมันต้องอายัดเรือไว้ ถ้าหากแสดงความบริสุทธิ์ใจต้องส่งมอบเรือเนี่ย ให้เจ้าที่เนี่ยยึดครองถือครองไว้ แต่มีการนำเรือไปจอดในอู่ และก็มีการจะทำอะไรยังไงเนี่ยมันบอกได้แล้ว ประการสำคัญวันนี้หลายคนบอกว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุแล้วเป็นอะไร ผมนึกบอกว่าให้สืบจากศพนะครับ ศพนี้จะบอกได้เลย คือเบื้องต้นเนี่ย ถูกแล้วครับ ทางฝ่าย แม่คุณแตงโมเนี่ย ไปร้องขอให้มีการผ่าตุดผ่าศพนะครับซ้ำอีกรอบหนึ่งนั้น มันก็เป็นไปได้ นะฮะ คือสภาพศพที่เห็นเนี่ยอย่างคุณไทยออกมาพูดว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คืออย่าลืมว่า สภาพศพเนี่ยนะครับ แน่นอนครับ มันมีการ ถ่ายและมีการส่งไปในสื่อออนไลน์ บางส่วน เรื่องนี้ผมไม่อยากไปละเมิดไม่อยากไปก้าวล่วง ให้ชีวิตคนที่สูญเสียไปแล้ว เป็นการดูหมิ่นอาฆาตมาตร้าย แต่ผมเชื่อได้เกินว่าสิ่งที่ผมเห็น และสิ่งที่ผมมีอยู่ในมือ และทีมงานที่ลงพื้นที่ ผมมั่นใจเลยครับว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็น กรณีอุบัติเหตุธรรมดา จริงๆแล้วศพเนี่ยควรที่จะมีการผ่าซ้ำด้วยซ้ำไป ถึงสาเหตุการตายอย่างกรณีถ้าสภาพ ใบหน้า นะฮะ ทำไมปกติถ้าคนตกเรือธรรมดาเนี่ย สภาพน่าจะเป็นยังไง นะครับ และดูว่ารอยร้าวของกะโหลก ถูกของแข็งไหมเนื้อที่ถูกกระแทกไหมมีรอยช้ำไหม สองการขาดอากาศหายใจเนี่ยต้องดูว่า ร่องรอย บริเวณลำคอเนี่ย มีการนำอะไรไปรัด ให้ขาด อากาศหายใจไหม สิ่งพวกนี้นะครับเป็นเพียงเล็กน้อยมันต้องลึกลงไปมากกว่านี้ แน่นอนครับการตรวจพิสูจน์เนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าที่ของรัฐ ที่ต้องตรวจสอบ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ คือทายาทของคนตายเนี่ยก็ต้องรวบรวมไว้ด้วย หลายคดีนะครับ ที่มีการตายผิดธรรมชาติ และก็ เป็นเหตุทำให้ ฝ่ายของผู้ที่เป็นทายาทหรือผู้เสียหายเนี่ยไม่ยอมรับ ผลสรุปของการสอบสวนสืบสวนของตำรวจ พี่น้องจำเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ไหมครับในกรณีการเสียชีวิตของหมอภัสพร ที่มีการเสียชีวิตและก็มีการหั่นศพ อัยการสูงสุดนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ ดูจากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจแล้วสืบสวนแล้ว มีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง แต่แม่คนตายพ่อคนตายนะครับ เขาไม่เอาด้วย เขายื่นฟ้องหมอวิสุทธ์เอง ศาลลงโทษประหารชีวิต ดังนั้นมาตรฐานในการทำงานของเจ้าพนักงานตำรวจก็ไม่ใช่มาตรฐานที่จะเป็นคดีที่ถูกต้องทุกคดีไป เรื่องนี้ยิ่งมีเงื่อนงำ มีเลสไน มีกลุ่มบุคคลออกมาตีข่าวประโคมข่าวโน่นนั่นนี่อุบัติเหตุแน่นอน แต่ด้วยที่ นะครับ อย่างสสเต้มงคลกิจ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลก็ตามสืบเรื่องนี้ ได้ข้อมูลมามากมายนะครับ ไม่ผิดหรอกครับที่สสเต้เนี่ยและทีมงานอีกหลายๆคนอย่างพี่ต่อสันทนะ แน่นอนครับในกรณีการออกมาทำงานเพื่อ ความถูกต้องและความยุติธรรมนั้น ย่อมมีหลักฐานปรากฏขึ้น อย่างทนายกฤษณะ นะครับที่รับไปเป็นทนายให้ของคุณแม่ของคุณแตงโม เขาก็มีหลักฐาน นะฮะ บอกว่า หลักฐานอยู่ในมือนั้นเขาก็ไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ ก็แน่นอนแหละครับถ้าหากหลักฐานเนี่ยมันเบ่งบอกได้ว่า สภาพร่างกายสภาพศพของคนตายเนี่ย มันฟ้อง ว่าก่อนตายเนี่ยถูกกระทำหรือไม่ ประการสำคัญนะครับ หลายคนสงสัยว่าก่อนตายเนี่ย น้องแตงโมถูกกระทำหรือไม่ สิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องประชาชนครับ มันจะมีกลุ่มบุคคล นะเป็นนักกฎหมายเป็นผู้สื่อข่าว พยายามที่จะเสนอข่าว ไปในลักษณะยังไงให้พี่น้องสังเกตเอง เรื่องนี้ผมมั่นใจเหลือเกินว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณแตงโมนั้น ฟ้าเบื้องบน นะความยุติธรรม จะส่งผลให้ คนที่ทำงานในเรื่องนี้ อย่างน้องกฤษณะ ที่เป็นทนายใหม่ผมบอกว่าโอเค เขาก็มีความตั้งใจจริงในการทำงาน อาจจะไม่เชี่ยวชาญ ไปออกรายการโหนกระแสโน่นนั่นนี่ ผมว่าการเป็นทนายความเนี่ยไม่จำเป็นต้อง มีประสบการณ์ สิบห้าปียี่สิบปีสามสิบปีแล้วครับ ถ้าหลักฐานและข้อเท็จจริงเนี่ยมันเข้าข้อกฎหมายเนี่ยยังไงก็หนีไม่ออก แต่ผมยินดีนะ ยินดีในฐานะที่เป็นนักกฎหมายคนหนึ่ง นะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคการเมืองเนี่ยที่จะเข้าไปช่วยงานทำงานให้กับน้องกฤษณะ ชี้แนะถ้าน้อง อ่าติดต่อสสเต้อยู่ก็ส่ง เอาเบอร์พี่กับสสเต้ได้โทรปรึกษาได้ คือเรื่องทั้งเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพี่น้องประชาชนครับผมออกมาพูดเนี้ยผมไม่อยากให้คนคนหนึ่งเนี่ย ตายโดยที่ เป็นการชี้นำและพิพากษาโดยศาลสื่อ หลายครั้งพี่น้องประชาชนเห็นการทำคดี และมีสื่อมวลชนไปนำเสนอข่าว และก็ประโคมข่าว ศาลสื่อ นะได้พิพากษาไปแล้วนู่นนั่นนี่ขัดแย้งกับข้อเท็จจริง ผมบอกพี่น้องประชาชนเลยว่าเรื่องนี้มันมีเลสไนพอสมควรมีเงื่อนงำลึกซึ้ง อย่างมาก ผมไม่เชื่อครับ ว่าเป็นประมาท เป็นกรณีเป็นอุบัติเหตุผมเชื่อลึกมากกว่านั้น ว่าน้องแตงโมเนี่ย ตายผิดธรรมชาติ และการตายของน้องแตงโมไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุโดยประมาทของกลุ่มบุคคลบางกลุ่ม แต่เป็นกรณีที่มีคนจงใจทำให้ตายอ่ะ แต่ใครทำผมไม่ทราบนะครับ ผมไม่รู้แต่มันก็ต้องสืบจากศพก่อน ศพเนี่ยมันผิด ผิดธรรมชาติ พี่น้องประชาชนไม่เห็นเพราะอะไรครับมันเป็นความลับของสำนวน หลายคนว่าณถาวรเห็นได้ยังไงผมเป็นสายลับ ไอ้เต้เนี่ย นะฮะสสเต้เนี่ยมันน้องชายผม ไอ้เต้มันศูนย์ศูนย์เจ็ดผมเป็นพี่ชายมันทำไมผมจะไม่รู้ มันมีหลักฐาน จำนวนมาก ที่หลั่งไหลเข้ามาหาพวกเรา สิ่งที่จะแนะนำ คุณแม่ของคุณแตงโมนะฮะตอนนี้คุณแม่ถือว่า เป็นผู้เสียหายโดยนิตินัย ในกรณีการเสียชีวิตเนี่ย คุณแม่เป็นผู้เสียหายโดยตรง สามารถที่จะไปร้อง ไปฟ้องคดีต่อศาลได้ ถ้าหากเห็นว่าสำนวนการสอบสวนนะครับ ของตำรวจขัดและแย้ง กับความเป็นจริงที่มีพยานหลักฐานที่ทีมงาน ของน้องทนายกฤษณะ และก็ ทีมงานที่อยู่ฝากฝั่งคนรักคุณแตงโม รวบรวมมา ยื่นฟ้องต่อศาลเองได้ครับ สองแปดแปดเลย นะครับ และถ้าหากว่าหลักฐานมันเพียงพอรับฟังได้สูงสุดไปอีกว่าเป็นกรณีสองแปดเก้า คือมีการฆ่า นะครับหรือฆาตกรรมโดยทารุณกรรมเนี่ย ก็สองสองแปดเก้าไปเลย ยังไงไอ้ประมาททำให้เสียถึงแก่ความตายอ่ะ ก็ฟ้องได้ควบกันไปเลย นี่ผมยินดีนะให้คำแนะนำ และคุณแม่นะฝากถึงคุณแม่ของคุณแตงโม อย่าไปคิดเห็นแก่เงินที่จะได้ว่าสมมุติว่าจะได้เงินเท่านั้นเท่านี้ ถ้าสมมุติว่าพิสูจน์ได้ว่า คุณแตงโมเนี่ยเสียชีวิต เกิดจากกรณีนะครับ มีคนทำให้ตาย ศาลพิพากษา ลงโทษแน่นอนครับ คนที่กระทำนั่นแหละ ก็ถือว่า เป็นผู้กระทำละเมิดก็ฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายเป็น ร้อยล้านได้ เรื่องนี้ผมบอกว่าไม่น่าจะมีผู้ต้องหานี่เพียงคนเดียว การที่ปิดบังซ่อนเร้นศพ หรือรู้เห็นเป็นใจ ถ้าหากสมมุติว่า สมมุตินะครับสมมติฐาน ว่าคุณแตงโมน้องแตงโมที่วายชนไปที่เสียชีวิตไปเนี้ย ไม่ได้เสียชีวิต จากกรณีพลัดตกเรือ แต่เป็นกรณีที่ มีคนทำให้ตาย มีคนทำร้าย คุณแตงโม และคุณแตงโม ตกเรือ แน่นอนล่ะครับ ตรงนี้ไอ้คนอยู่ในเรือนั่นน่ะปกปิดข้อเท็จจริง ต้องบอกว่าเป็นผู้สนับสนุนไหม นอกจากตัวการที่กระทำกับคุณแตงโมเนี่ย และคนอื่นเนี่ยช่วยเหลือตัวการไหม ให้ความสะดวกไหมสนับสนุนไหมตรงนี้จะเป็นประเด็นสำคัญที่ทิ้งไม่ได้ ก็ฝากวิงวอนถึงทีมงานนักสืบไซเบอร์นะครับทั้งหลายทั้งแหล่เรา เก็บข้อมูลครับ เอามาประจานดีแล้วครับ กล้องตัวไหน ซี ซี ที วี ตัวไหนที่สามารถตรวจดูได้ เอาออกมา เห็นพฤติกรรมของคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ผมบอกว่าผมมีข้อมูลเนี่ย เหมือนกับพี่ต่อสันทนะพูดนั่นแหละครับเราไม่อยากพูด ให้มากไปกว่านี้ แต่ถ้าหากว่า นะครับ แม่ของคุณแตงโมนะ หรือทายาทเนี่ย ประสงค์ที่จะ ให้เราเอาหลักฐานพวกนี้เปิดเผย แน่นอนครับการให้หลักฐานตำรวจไปเนี่ยตำรวจก็จะดูจากอะไรครับจากศพนั่นแหละครับ อ่าศพแล้วก็ดูนู่นนั่นนี่นะคือสำคัญที่สุดเนี่ย คนที่เป็นพยานเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย มันต้องเล่าข้อเท็จจริง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างตรงไปตรงมา ก็เอามาเปรียบเทียบครับคำให้การของ คนอยู่ในที่เกิดเหตุน่ะ บอกว่ายังไงบ้าง คือผมไม่เชื่อครับลิ้นไม่มีกระดูก ผมไม่เชื่อหรอกครับ ผมมั่นใจว่าเรื่องนี้มันมีอะไรที่ปกปิดซ่อนเร้น และมีขบวนการ เรื่องที่จะทำให้ เรื่องนี้เนี่ย เป็นเพียงอุบัติเหตุ และก็มีการทำลายหลักฐาน นะครับ เอาง่ายๆพี่น้องประชาชนครับถ้าหากว่าเราดิมีความบริสุทธิ์ใจอย่างผมเนี่ยความบริสุทธิ์ใจ นะเป็นเจ้าของเรือ ดื่มไวน์ขวดละ หมื่นนะฮะขับเรือไปก็จะขับเป็นไม่เป็นกระชาก ด้วยความมึนเมาเราจะต้อง ไม่ทำลายหลักฐาน อะไรอยู่ในเรือแก้วไวน์ขวดไวน์อะไรก็ตาม ทำไมเราต้องทำหลักฐานด้วย อันนี้สันนิษฐานเบื้องต้นนะคือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น ไม่มีเจตนาบริสุทธิ์ ต่อผู้วายชนหรือผู้ เสียชีวิตก็คือคุณแตงโม ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ พี่น้องครับ ประเทศไทยเนี่ย มีอะไรที่มันลึกซึ้ง ลึกลับพอสมควร สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ต้องรอดูว่าตำรวจ จะสรุปสำนวนยังไง เบื้องต้นเนี่ยผมไม่อยากชี้นำ ในฐานะผมเป็นนักกฎหมายเป็นนักการเมืองและเป็นผู้สื่อข่าว ผมจะไม่ชี้นำบอกว่าเป็นนู่นนั่นนี่แต่ผมไม่เชื่อ คนเราไม่สามารถที่จะบังคับให้ผมเชื่อว่าการตายน้องแตงโมเนี่ย เป็นอุบัติเหตุผมไม่เชื่อ ก็ผมมีหลักฐานน่ะ ผมเห็นอะไรหลายอย่าง ที่ คนหวังดีอ่ะ ต่อการสูญเสียชีวิตของน้องแตงโมส่งมา และส่งให้สสเต้ และส่งให้กับพี่ต่อ แน่นอนครับเรื่องนี้พี่น้องที่รักครับ ที่ผมมาพูดเรื่องนี้ก็อยากให้หลายคนที่มีหลักฐานบางครั้งส่งไปถ้าไม่เข้าสำนวนก็ไม่เกิดประโยชน์ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้อยากให้คุณแม่ไม่รู้แกชื่ออะไรนะแม่ของแตงโมนะครับ สงสารลูก นะดูก่อนว่าตำรวจสรุปว่ายังไง ไอ้เรื่องหลักละเมิดนะคุณแม่ครับยังไงปุ๊บเนี่ย จะเป็นกรณีประมาทหรือจงใจให้ตายอะไรก็ช่างเนี่ย นะครับ ก็ต้องดูว่าคนที่มารับสารภาพนะคือใคร ถ้าไม่มีทรัพย์สินได้ฟ้องอะไรเขาไม่ได้นะครับ อย่าเพิ่งไปเชื่อ อย่าเพิ่งไปยอมรับ นะครับชีวิตคนหนึ่งคนกว่าจะอุ้มท้อง แม่อุ้มท้องตั้งเก้าเดือน แม่ต้องเลี้ยงดูมาสามขวบแม่ต้องมีความรัก วันนี้ ทนายแม่ก็ทำดีแล้วนะคุณกฤษณะกฤษณะก็ไม่ได้ว่าหรอกครับเก่งไม่เก่งอะไรยังไงคนเรามันสามารถเรียนรู้ได้แต่ถ้าหากขาดประสบการณ์ ถ้าหากต้องการนะครับ ทีมงานให้คำปรึกษายินดีนะฮะ ยินดีและเรายินดีอยู่เบื้องหลัง เรามีนักการเมืองที่ ต้องการให้การตายของน้องแตงโมเนี่ย ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยเยอะมาก อย่าไปกลัวว่าอิทธิพลมืด อย่าไปกลัวอิทธิพลเถื่อน แน่นอนครับเรื่องนี้ก็เป็นกรณีที่ผมมาพูดว่าผมไม่เชื่อ ว่า จะดูจากพยานหลักฐานดูจากสภาพ ศพ ดูจากต่างๆนานาที่ผมได้มาโดยนะครับ คนหวังดี คนส่งข้อความมาให้ผมมาเยอะมาก เอางี้ดีกว่าครับ นะและผมก็ไม่เชื่อว่า ประสบการณ์การทำงานทนายความผมมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีเนี่ย สภาพศพที่เห็นเนี่ยจะเป็นกรณีการตายผิดธรรมชาติ เกิดจากกรณีพลัดตกเรือไป ผมไม่เชื่อครับเพราะว่าทำคดีฆาตกรรมมาเยอะพอสมควร ผมเชื่อว่าเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำ มันมีอะไรมากกว่าที่ พี่น้องประชาชนไม่รู้ เรารู้ เราพูดในฐานะนักการเมือง ในฐานะนักกฎหมายและในฐานะสื่อ ผมก็จะรอดูว่าตำรวจจะแถลงว่ายังไง ก็ฝากถึงน้องกฤษณะนะครับทนายกฤษณะนะครับพยายามเก็บข้อมูลหลักฐานไว้ให้เยอะที่สุด เพราะสิ่งต่างๆที่เก็บไว้นั้นมันคือหลักฐานชิ้นเอกชิ้นสำคัญ ที่แน่ตอนนี้ภาพถ่ายเกี่ยวกับศพอะไรต่างๆคือต้องเก็บไว้ รอดูว่าตำรวจเนี่ย ซึ่งมีที่ในการตรวจพิสูจน์ ศพ ตรวจร่างกาย น้องแตงโมเนี่ยได้เก็บละเอียดถี่ถ้วนหรือไม่ วันนี้เวลานี้ จะเป็นบทพิสูจน์ของขบวนการยุติธรรมในการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ รองผู้บัญชาการตำรวจนะครับภาคหนึ่ง บอกว่าได้ระดับหนึ่งของนายร้อย การสอบได้ระดับหนึ่งในร้อยไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นกรณีการันตีว่าทำคดีเนี่ยต้องร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ มันขึ้นอยู่กับความตรงไปตรงมาของการทำคดี วันนี้ก็รอดูว่าทางตำรวจสรุปว่ายังไง และประจักษ์พยานที่สอบสวนไป เจ็ดสิบแปดสิบ ปาก เพียงพอหรือไม่อย่างไรนั้น ก็เป็นกรณีพยานแวดล้อม สิ่งสำคัญที่สุดคือวัตถุพยานและ วิดีโอภาพเคลื่อนไหวพวกนี้ก็สำคัญ มันทำให้รู้และเห็นได้ว่า วันเวลาเกิดเหตุจุดพิรุธต่างๆที่ออกมานั้น มันสามารถที่จะเบ่งบอกถึงความชอบมา พากล ของบุคคลที่อยู่ในที่เกิดเหตุ แน่นอนครับเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนติดตามข่าวการเสียชีวิตของน้องแตงโม ผมก็ ยังไม่เชื่อนะครับ ว่าเป็นอุบัติเหตุและมีความเชื่อในส่วนตัว จาก การรวบรวมหลักฐาน จากการได้ดูหลักฐานต่างๆและก็ได้พูดคุยกับ คนที่ไม่เชื่อเหมือนกันเนี่ยนะครับ ไม่พูดบอกว่าไม่เชื่อเนี่ยไม่ใช่ไม่เชื่อเพราะความคิดตัวเอง แต่มีหลักฐานเพียงพอแก่การรับฟัง พี่น้องครับงั้นก็รอติดตามดูก่อน ส่วนผมจะเปิดเผยหลักฐานผมหรือไม่อย่างไรนั้น ผมมีทีเด็ดแล้วกัน มีหลายคนส่งข้อความเข้ามามีหลายคนส่งหลักฐานมาให้ผม ก็รอดูครับ ก็ขึ้นอยู่กับทางทายาทของคนตาย และก็เรื่องนี้ ก็มีผู้ใหญ่คนหนึ่งระดับประเทศนะครับ ซึ่งกำกับดูแลอยู่และก็เป็นห่วงอยู่ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะทำให้ชาติบ้านเมืองนั้น ละสัมละสาย จากการกระทำของขบวนการยุติธรรมหรือไม่ อันนี้ก็รอฟังการสรุปของตำรวจก่อนและผมก็จะออกมาสรุปอีกรอบหนึ่ง นะครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ในฐานะนักกฎหมายในฐานะนักการเมืองและก็ในฐานะผู้สื่อข่าว ในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และในฐานะประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคการเมืองที่รักความยุติธรรม ออกมาพูดมาคุยในการเสียชีวิตของน้องแตงโม พี่บุญถาวรก็ ขอให้น้องแตงโมไปสู่สุคตินะครับ ถ้าหากว่าดวงวิญญาณของน้องยังอยู่ และก็ได้บอกบนบาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและก็ให้โยมบาลนะครับ ได้เจอหลักฐานเด็ด สิ่งต่างๆที่ สามารถคลี่คลายการเสียชีวิตของน้องได้ เอามาสู่ทีมงานของพี่สู่ทีมงานของตำรวจเพื่อเปิดเผยกระชากหน้าคนที่กระทำกับน้องถึงแก่ความตาย วันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ต้องยุติการไลฟ์สดเพียงเท่านี้หลักฐาน พยานต่างๆที่ผมมีอยู่ในมือนั้นมันเป็นความลับส่วนตัวและเป็นหลักฐานที่ได้มาโดยความเสน่หา และความรักยุติธรรมของคนที่ได้ชื่อว่านักรบไซเบอร์นักสืบสวนไซเบอร์วันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ